แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาว ห้า ชั่วโมงสำหรับรีวิว สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max เวอร์ชันภาษาไทยที่รวมคำแนะนำช่อง Drive Drive ที เอ็กซ์ และเครือข่าย DriveCrazenetwork พร้อมการเชิญชวนกดไลค์แชร์และติดตามโดยไม่มีหัวข้อไม่มีช่องว่าง และไม่มีคำแนะนำการตัดต่อ ยินดีต้อนรับสู่ Drive Drive ที เอ็กซ์ ช่องรีวิวรถที่ครบเครื่องที่สุดจากเครือข่าย DriveCrazenetwork ถ้าคุณคือคนรักรถกระบะชอบลุยอยากรู้ลึกทุกมุมของรถใหม่ๆ โดยเฉพาะรถยอดนิยมในไทยอย่าง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราตอนนี้เลย เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จัดเต็มแบบนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่พัฒนามาเพื่อทุกเส้นทางในไทยไม่ว่าจะเป็นทางในเมืองเส้นทางออฟโรดหรือใช้งานเชิงพาณิชย์วันนี้คุณจะได้รู้ทั้งหมดแบบไม่มีกรอง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่แข็งแกร่งขึ้นดุดันขึ้นและพรีเมียมยิ่งกว่าเดิมด้วยไฟหน้าเลดใหม่กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ double layer เส้นสายตัวถังที่คมชัดให้ความรู้สึกทรงพลังล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเสริมความบึกบึนสีตัวถังใหม่ทั้งแดง Ignite Red และน้ำเงิน Sapphire Blue โดดเด่นทุกมุมมองมาพร้อมตัวเลือกตัวถังทั้งตอนเดียวตอนครึ่งและ สี่ ประตูรุ่นยอดนิยมอย่าง Highlander และ V-Cross ยังคงมีให้เลือกครบครัน ภายในห้องโดยสารอัปเกรดชัดเจนด้วยวัสดุใหม่จอแสดงผลขนาด เก้า นิ้วระบบเครื่องเสียง Kenwood ลำโพง แปด จุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สอง โซนพร้อมช่องแอร์หลังและช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมอบความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เครื่องยนต์ดีเซล Blue Power Gen สอง มีให้เลือกทั้งขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร โดยรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบ part-time ที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้สะดวกด้วยสวิตช์ไฟฟ้ารองรับโหมด สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อการขับขี่แบบออฟโรดโดยเฉพาะ ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย หก จุดระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด เอช ดี ซี กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์หน้าและหลังระบบ Blind Spot Monitor และ Rear Cross Traffic Alert ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี เตือนการชนและเตือนรถออกนอกเลนช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง การขับขี่จริงให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ยังนุ่มนวลพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมง่ายทั้งในเมืองและทางไกลช่วงล่างหน้าปีกระหนกคู่หลังแหนบซ้อนปรับเซตใหม่ให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีและนั่งสบายขึ้นในรุ่น Highlander และ V-Cross มีระบบช่วงล่างพิเศษที่เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปและแบบออฟโรด Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังโดดเด่นด้านการใช้งานจริงทั้งบรรทุกขนของเดินทางไกลหรือใช้ในชีวิตประจำวันการบำรุงรักษาทำได้ง่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศอะไหล่มีครบและราคาคุ้มค่าความทนทานที่เป็นจุดขายหลักของ Isuzu ยังคงไว้ใจได้เหมือนเดิม เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger Mitsubishi Triton และ Nissan Navara แล้ว D-Max สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นในเรื่องการออกแบบภายในความประหยัดน้ำมันระบบความปลอดภัยและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ให้มาแบบครบๆ เราจะพาคุณไปทดลองขับในหลากหลายสภาพถนนทั้งในเมืองถนนลูกรัง ปีนเขาลุยน้ำ และเส้นทางโหดแบบออฟโรดเต็มรูปแบบเพื่อให้คุณได้เห็นว่าประสบการณ์ขับขี่ของ D-Max สองพันยี่สิบห้า นั้นเหนือชั้นแค่ไหนทั้งพละกำลังแรงบิดการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างที่แน่นและมั่นคง ช่วงถัดไปเราจะสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงจากหลายจังหวัดทั่วไทยทั้งเกษตรกรเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและสายเดินทางไกลทุกคนพูดตรงกันว่า D-Max สองพันยี่สิบห้า คือรถที่คุ้มค่าที่สุดในงบประมาณเดียวกันบ้างบอกว่าขับมาหลายยี่ห้อ แต่สุดท้ายก็กลับมาหา Isuzu เพราะเรื่องทนเรื่องศูนย์และเรื่องความอึดของเครื่องยนต์ คุณจะได้เห็นการถอดโชว์ระบบช่วงล่าง โชว์แชสซีที่แข็งแรงโครงสร้างห้องเครื่อง และระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในแบบละเอียดเราจะเจาะลึกให้เห็นว่าทำไม D-Max ถึงครองใจคนไทยมายาวนานขนาดนี้พร้อมพาไปชมรุ่นพิเศษอย่าง X Series ที่ตกแต่งแนวสปอร์ตพร้อมแต่งล้อแต่งไฟและสติกเกอร์พิเศษแบบออกโรงงาน เรายังมีsegment เปรียบเทียบรุ่นย่อยทั้งหมดให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าควรเลือกรุ่นใดระหว่าง Standard Z Spark Highlander V Cross หรือ X Series ไม่ว่าจะใช้งานแบบครอบครัว หรือแบบเชิงพาณิชย์ รุ่นไหนคุ้มรุ่นไหนเหมาะที่สุดสำหรับคุณก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Drive Drift ในเครือ DriveCrazenetwork เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ ต่อไปเราจะพาคุณไปเจอรีวิวรถใหม่ทุกรุ่น ทั้งในไทย และต่างประเทศ แบบเจาะลึกทุกมิติ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ หากคุณต้องการสคริปต์นี้ในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ หรือแบ่งเป็นช่วงๆสำหรับอ่านง่ายขึ้นแจ้งได้เลยครับ ยินดีให้จัดให้ตามความต้องการ